ตอนนี้เรามาเรียน เรามาเรื่องการฝึกปฏิบัติ เวลาเราเรียนทฤษฎีแล้วเราต้องฝึกปฏิบัติด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าทำแบบไหน เวลาเรา เวลาเราเล่นเกมเราก็อยากลงมือเล่นจริงใช่ไหม เวลาเรียนเราก็เรียนจริงจัง ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้คะแนนเต็มโอเค อ่ะทีนี้เรารู้ว่า สมมุติว่า เราเจอคนไข้หมดสติปลุกไม่ตื่น สิ่งที่เราทำคือกดหน้าอก เน้นตอนนี้คือเรากดหน้าอก เราจะกดยังไงให้มันถูกวิธี กดยังไงให้มันถูกต้อง กดยังไงให้มันช่วยคนไข้ได้ อ่า ขอสาธิตหนึ่งคน อ่าหนูหนูหนูก็ได้อ่ะ อ่ามาพี่พี่พี่กดให้น้องดู
ลองทำ
อ่า
ไม่ใช่ป้าจำได้
นะ อ่าปึ๊บอ่ะตรงนี้หนูเข้าทางนี้ น้องๆจะได้เห็น อ่ะเห็นไหมลูก อ่ะ ยังไง เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วให้วัดจากไหน กระดูกกึ่งกลางหน้าอกอยู่ตรงไหนชี้ซิ อ่า นี่คือกระดูกกึ่งกลางหน้าอกนะคะ นี่คือหน้าอกคนไข้เนาะ ตัดตรงไหน ตัดตรงที่ตรงไหน ตัดตรงที่ราวนมตรงนี้นะคะ ไหนจิ้มจิ้มซิเราจะเอามือวางตรงไหน อ่า โอเค ไหนลองวางมือ หนูลองวางวางสองมือ อ่า วางสองมือ ทีนี้วางสองมือเสร็จ ตำแหน่งที่หนูวางเวลาเราใช้ เราใช้ส้นมือนะคะ ในการกดหน้าอกแรงเราถึงจะถึงนะ อ่า ใช้ส้นมือตรงนี้นะ อ่ะ วางเลยจ้ะ เอาส้นมือวาง อีกมือนึงประกบ อ่า ประกบนะคะ โน้มตัวมาด้านหน้าให้หัวไหล่ตั้งฉาก กับตรงตรงตำแหน่งที่เราจะกด โน้มมาอีก โน้มมาอีกเรื่อยๆเลย เราจะไม่มองหน้าคนกด เราจะต้องโน้มค่อมคนที่กดนะ อ่ะ ปึ๊บ วางนะ ปึ๊บนะ ตรงนี้นะคะ โน้มไปนิดนึง ให้น้ำหนักที่หัวไหล่นะคะ ลงสู่สันมือนะคะ อ่ะ ปรับตำแหน่งให้พอดี ปรับตำแหน่งให้พอดีคือ เราต้องกางขานิดนึง กางหัวเข่านิดนึง น้ำหนักจะได้พอดี เวลาเรากดเราจะได้ไม่ใช้แรงเยอะ โน้มตัวไปข้างหน้าเยอะๆ เยอะๆเลย กางขานิดนึงลูก อ่ะ กด กดให้ลึก คำว่าลึกนี่คือห้าเซนติเมตร ห้าเซนติเมตรหรือว่าสองนิ้วครึ่งนะ อ่ะ หนูลองกดสิลูก ปึ๊บ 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 อ่า ปึ๊บ อ่ะ ลองกด ลองกดไปเรื่อยๆเลย กดก่อนลูก อ่า กดไป อ่า อ่า เวลา เวลากด อย่ายกมือลอยนะ อย่ายกมือลอยขึ้นนะคะ ให้เอามือวางที่ตำแหน่งเดิม นะ กดแล้วก็ปล่อย กดแล้วก็ปล่อย กดแล้วก็ปล่อยนะลูก อ่ะ อ่า ดีค่ะ ดีค่ะ เก่งค่ะ ทีนี้เรากดลึกละ จังหวะทีนี้ หรือไม่หนูก็นับเป็นจังหวะตัวเลขก็ได้นะคะ
อาจารย์สอนนับอะไรนะหนึ่งและ
อ่า
อะไร
อ่า พร้อมกัน อ่า หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ด
นับพร้อมกันสิคะทุกคน
อ่ะพร้อมกันอ่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ
ไม่สิบเอ็ดละ
ไม่แล้วแล้ว
ไม่ละไม่ละแล้วนะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบจะเป็นสามสิบนะ